โอ้โหดูฮะงวดนี้ กะเรกะร่อนเราบานเป็นคู่ฮะ มีช่องามเป็นคู่เลย สวยเลยฮะเนี่ย นี่ ดูสวยๆงามๆดูฮะ นี่เห็นไหมฮะ นู่นช่อที่3แทงออกมาแล้วมีช่อที่3มาอีกโอ้โหเนี่ย สวยจริงๆนะ เนี่ย กล้วยไม้ที่ถือว่าเลี้ยงง่ายนะ เอามีช่อที่4มาอีกโอ้โหไม่ธรรมดา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเลาะชม กล้วยไม้ของเรานะที่ ผูกเกาะอยู่กับต้นไม้เนี่ยนะ กะเรกะร่อนวันนี้ออกดอกมา2ช่อสวยๆเลยนี่ สวยงามนะเป็นช่อคู่สวยเด็ดๆเลย ดู แถมยังมี ช่อที่3ช่อที่4ออกมาอีกนั่นฮะ นี่แหละกล้วยไม้ทีเด็ดของน้าเล็ก เทวดาเลี้ยง สวยงามนะอยู่ท่ามกลางดงดอกไม้ของเทพมิตรเนี่ยเห็นไหม ดอกทานตะวันเม็กซิโกสีส้มๆสีสวยกะเรกะร่อนนะต้นนี้ ออกดอกให้ชมตลอด วันนี้มา4ช่อเลยสุดยอดฮะ เริ่มต้นที่2ช่อนี้รุ่นพี่นะออกมาก่อนเป็นคู่นะดูสง่าเลย เห็นไหมฮะ สวยงาม นะ ดอกก็ดกด้วยนะเนี่ย สวยสวยสวย แถมยังมี ช่อใหม่ขึ้นมาอีกนะนี่แทงมาอีก เนี่ย ออกมาอีกช่อหนึ่ง นู่นข้างบนอีกมาอีกช่อหนึ่ง โอ้โหเด็ดเลยฮะเด็ดเลยเนี่ย นี่แหละฮะ ความสวยงามของธรรมชาตินะรู้จัก ธรรมชาติแล้วมันก็จะมีความสุขนะ เลี้ยงแบบนี้ เห็นไม้สวยๆก็เก็บมาฝากกันนะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบกล้วยไม้เหมือนน้าเล็กหรือว่าคนที่รักธรรมชาติเหมือนน้าเล็ก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ